โอเคโยไอให้ก็ขอกราบสวัสดีก็เลยไอโฮชิโนะก็อยู่กับออสตาซึ่งอัปเดตแล้วก่อนที่จะเริ่มกันก็ไปดูตู้ Stardust ก่อนแล้วกัน ทางตู้ Stardust เพิ่มเข้ามาจะเพิ่มมาอย่าง3ตู้หลักๆก็จะเป็นตู้อันนี้ ที่จะมี7ดาว แล้วก็มีตัว6ดาว แล้วก็มีท็อปเป้5ดาว6ดาว แล้วก็จะมีตู้ที่ ย้อนกลับมามี4ตัวเลยแบบถือว่าคุ้มมากสำหรับใครที่เป็นผู้เล่นใหม่ ก็คงแนะนำตู้พวกนี้แหละ แต่ส่วนตัวก็คงแนะนำอีกตู้หนึ่งที่มีคูลเลอร์สำหรับมือใหม่ก็คงเป็นตู้นี้ที่มีเกฟฟิส มีโบรี่ที่ถูก buff ขึ้นมาแล้วก็มีคูลเลอร์แล้วก็มีไคคิโนที่ rerun นะคะเอ๊ะส่วนเราก็คงจะมาสุ่ม Stardust ของเราซึ่งตอนนี้เราจะมีประมาณนี้ มีอยู่400กว่า ไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่า ซึ่งตอนนี้ตอนที่เรามาอัดอยู่ host เขาก็ยังไม่มาเลย เขาก็ยังไม่แจ้งรายละเอียดอะไรของการอัปเดตตอนนี้ ซึ่งอัปเดตแล้วแต่ยังไม่ได้สารรายละเอียดอะไรมานะ ก็ต้องไป รออ่านเนาะ แล้วเราก็จะสุ่ม Stardust ก่อนแล้วกัน อ่ะ น่าเผยกดเลยส่วนในคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไร ก็คงยังไม่ได้แจ้งอะไรเกี่ยวกับอัปเดตเพราะว่าตัว spoil อัปเดตก็ยังไม่มาใช่ไม่ใช่ดิตัวรายละเอียดของอัปเดตยังไม่มาเพราะฉะนั้นก็จะเป็นคลิปสุ่มกาชาแล้วกันเนาะ ก็มารอดูกันว่าสีล้อของเราจะพอหรือเปล่า เออ มาถึงก็ใช่มาถึงก็รับรู้ได้ถึงความเกียร์ของ All Star I love All Star โอ้โห คือแบบโอ้โหตู้นี้ยังไม่ได้5ดาวเลยอะไม่น่าจะได้แล้วแหละดูจากสภาพนี้ แต่ซึ่งหนึ่งเกลียบอลไม่เคยเป็นสีชมพูเลยตั้งแต่เราสุ่มมานี่แบบประมาณสัก น่าจะพันกว่าแล้วมั้งยังไม่เคยเห็นบอลสีชมพูโผล่มาเลยอะ ถ้าเหมือนเดิมสุ่มไปต้อง2รอบแล้วก็คือ100ก็ไม่ได้อะไรเหมือนเดิม ก็รอไปแล้วกันตู้ที่3อาจจะมาก็ได้หรือไม่ก็ตู้ฟรีเห็นเขาบอกว่าตู้ฟรีเป็นการันตีไม่รู้จะมาหรือเปล่า อ่ะเดี๋ยวเราไปจากตรงนี้กันตรงนี้คนมันเยอะเกินไปเพราะฉะนั้น เราจะไปสู่อีกที่หนึ่งเพราะว่าตรงนี้เขาอาจจะดูดดวงเราไปก็ได้มาส่งตรงนี้เอ๊ะ ก่อนรอบการันตี ยังเป็นมอนฟ้าเหมือนเดิม ไม่น่าจะได้อะไรนะ อ่ะยังได้อยู่5ดาวแต่ก็ไม่น่าจะได้ใช้นะฮะกิยู เออ เคลม โอเคได้รอ ได้นะ เอ๊ะแล้วฟรีละ ก็ยังเป็นมันสีฟ้าไม่ได้จะได้เลยนะดูสภาพนี้น่าจะเกลียแล้วนะ โอเคตัวที่3ตัวที่4ตัวที่5ตัวที่6ที่7ที่8ที่9ที่10เหรออ่ะหมดอะไรตายอยาก รอบแรกก็เกลียแล้วฮะ ไอ้รอบที่1 2 3โอ้โหนะ ถ้ามันจะเกียร์ขนาดนี้มีแค่สาย ใส่เนี่ย แต่ละตัว เอ๊ะ สักไปได้ดี โดยที่ไม่ได้อะไรเลยนะ แต่รอบที่สองก็ยังเป็นบอลฟ้าเหมือนเดิมไม่เคยได้บอลแดงจริงๆ พูดเลยไม่เคยได้เลยตั้งแต่เล่นมาเอ้ย ตัวนี้คือตัวฟ็อกซ์3แต่ในตู้ Stardust มันไม่มี blessing แค่นั้น ก็คือ แอบเศร้านิดนึงก็คือตัวละคร ฟัก3เขาลง Stardust แต่ที่จริงเขาก็ประกาศนั่นแหละ แต่สำหรับพ่อค้าแม่ค้าก็ที่อยู่ในกลุ่มบาบาก็คงจะเศร้าๆกันนะครับราคาฟัก3ก็น่าจะตกแหละ สำหรับคนที่ไม่ใช่สาย blessing อย่างพวกเราก็ นั่นแหละฮะไม่ได้ไปยุ่งอะไรอยู่ละแต่ส่วนตัวของเราเองก็มีฟัก3นะและยังไม่ได้เปิดด้วย เออความแกนี่มัน อ่ะไม่ได้เลยเลยเอ๊ะตู้การันตีละ หวังว่าเราจะได้ก่อนที่เราจะเสียเยอะกว่านี้นะ ก็ขอได้มากนะขอแค่กูโจก็พอนะท็อปโป้ยังแมวก็ได้เดี๋ยวรอดูรีวิวก่อนถ้าโกงค่อยกลับมาส่งถ้าไม่โกงก็ปล่อยผ่านนะฮะบิดตัวละครผู้ชายด้วยแถมไม่ได้เท่ด้วยไม่น่ารัก เออ ได้โกโจละเพราะฉะนั้นก็ถือว่าคุ้มอยู่มั้ง300 Stardust ได้โกโจมาหนึ่งตัวแล้วก็ได้พี่ของยูจิอิตาโดริเนาะ อ่ะก็ประมาณนี้เดี๋ยวก่อนจะไปเรามาพบเปิดพกฟักกันเลยเนาะ ว่าแต่ละฟักได้อะไรกันบ้างส่วนฟัก3ก็เป็นพี่ตาโดรินะฮะ พระทอง3ส่วนเราก็คงจะไม่เปิดเนาะถือไว้เอาไป อีกทีว่าจะทำอะไรได้บ้างกับมันนะ ซึ่งเราไม่ค่อย happy เท่าไหร่ เราคิดว่ามันจะโกงนะเราหวังว่ามันจะโกงนะเนี่ยพี่ตาโดริเนี่ย เป็นธาตุไฟนะผมตีติดเลือดนะเป็นตัวติดเลือดตัวใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเลยก็เราดูว่าจะเก่งไหมเดี๋ยวเราจะทำเป็น175แล้วก็รอรีวิวนะแต่ตอนนี้เราขอเปิดพวก ซักทองก่อนเนาะ เราจะพิมพ์หาก่อนแล้วกันเพราะว่าเราจำได้ว่าเราทำเป็น175วันนั้นนะหนึ่งตัวมั้ง ส่วนพวกนี้เราก็ทำออกมาสะสมเป็นเฉยนะ เอ๊ะมีจริงละ175แต่เราก็จะ พัฒนาร่างนะเอ๊ะเป็นโกฮังเหรอไม่ใช่น้องหมูแมวเหรอ โอเคฟัก2เป็นน้องเอ้เป็นน้องว่าเป็นโกฮังส่วนฟัก1เป็นน้องของแมวหาก่อนว่าจะได้ไม่ไหนเอ่ยเออนี่ไง เอ๊ะ เอ๊ะเป็นน้องของแมวส่วนน้องของแมวรู้สึกว่าจะมีเบสซี่เนี่ยนะอันนี้ฟัก3นะก็เป็นพี่ยูจิซึ่งก็คงไม่เปิดนะ พอเราได้พี่ยูจิมาแล้วก็ไม่รู้จะเปิดซ้ำไปทำไมเนาะ แต่ปิดไมค์แป๊บเดี๋ยวนะปิดยังไงนะ อ๋อนี่ไงโอเค เบสซิ่ง ลบก่อนแล้วก็โกหกดาว อันนี้ไง แล้วก็โกโจใช่ไหมแต่โกโจก็ก่อนโกโจไม่มีเบสซิ่ง5ดาว เอ๊ะตัวนี้ใส่เบสซิ่งเอ้ยเดี๋ยวเอาเบสซิ่งอันเก่าออกก่อน แล้วก็ใส่ก็ประมาณนี้เบสซิ่งของน้องของแมว ก็ น่ารักอยู่นะถือว่าคาวาอี้ใช้ได้ ก็ เท่แหละ ไอใส่ก็ยังดูดี ทั้งเท่ทั้งสวยก็ประมาณนี้ เอ๊ะสำหรับคลิปนี้ก็คงว่าเพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวเราก็ไม่เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับรีวิวตัวฟักทองทั้ง3ตัวนะเป็นชิปเดียวอะไรก็คงไม่แย่ชิปนะ เพราะเราไม่ได้ว่างขนาดนั้นก็ จะมารีวิวแล้วกันเอ๊ะก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าไปละบาย